มันไม้อะไรทำไมมันลาขนาดนี้นี่
ไม้
ไม้ผมสั่งทำนะเนี่ย
เหรอยังหนาเลยเนาะ
เนี่ย
บวกไม่กล้ากินเลย
โอเคเลย
เออมา
บ้านพี่เอกก็
เอาออกเลยเหรอ
สั่งทำพิเศษ
มาทีหลังเขาจัดตรงนี้เลยทีนี้
ร้านพี่เอกนะฮะก็มีประตูตรงนี้ด้วยเนาะ
เอาเอาออก ยังไงเจาะรูบอก
เมื่อกี้ลืมใส่ครับเอฟ
ของเก่า
ซี
ไหนเจาะเจาะรูตรงไหน
ใช้ได้ นี่แหละเดี๋ยวมารูนี้ก่อน
ทำไมไม่ขึ้นไปประกบแล้วก็เจาะใส่เลย
นี่ก่อนมีมีรูก่อนดูว่ามีกี่รูมั่งนี่นะ หารูก่อนหารูก่อน
ตัวหนาดีเนาะ
เออนี่ตั้งแต่ทำบ้านนู่นน่ะ
หนาตึกเลย อืม
ว่าจะทำประตูสองบานบ้านนู้นเอาไปมาก็เหลือบานเดียว
สรุปพี่เอกลืมประตู เออผมเห็น
ใช่
เอฟ ซี ถามอยู่นะเอ้า ไม่มีประตูออกหลังบ้านบอกว่ะ ผมเคยเห็นแวบๆผมก็ลืมทักคุณไป คุณเพิ่งนึกออกใช่ไหมเนี่ย
ใช่กัปตันบอกว่า เอส พี เอ ประตูไม่ใส่เหรอ
อืม
ก็เลยว่าเฮ้ยจริงลืม
ลืมประตู
ลืมจริงเลย
อ่ะแล้ว
ลืมประตูนะครับ
หน้าต่างอ่ะมีมีไหมเนี่ยหน้าต่าง
หน้าต่างมีแล้วหน้าต่างไม่เป็นไรเราวางบนอิฐ สี่ก้อนเนี่ยได้อยู่
อ๋อได้อยู่
อืม
ก็คือยังโอเคอยู่
ส่วนหน้าต่างก็รอก่อ
เออ
นี่คุณจะทำอะไรนะ
ขึ้นสี่ก้อนก่อนนะครับค่อยตั้ง
หารูไง
อ๋อต่อรู
หารูว่าอยู่ตรงไหน
อีกกำลังหารู
เมื่อกี้ชอบแล้วหารูอ่ะ
ได้
อืมพี่บอยจะฉาบเหรอ
วันใด
ไม่เราเอาน้ำ
ไปได้
เราร่อนทรายก่อนเนาะง่ายเนาะ
อือฮึ
ไป
เอาไงเจาะใส่เลยบอก
อืม
ร่อนทรายมันไม่ร่อนมันติดหินหน่อยเกียด
ทีนี้ก็เอา
เอา
เสียเวลาวะ
เหล็ก
สว่านบอกจอนี่บอก
ร่อนแป๊บเดียวทรายอ่ะ
มีตัวร่อนไหม
ฮะ
ตัวร่อน
ตะแกรงตะแกรง
เทียบ
ลวดสีน้ำมัน
อ๋อดินตรงนั้นเลยเหรอ
เออ
หน่อย
แก่ตัวไปมันจะก้าวขาไหวหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
ไหน
ตรงนี้นะ
โอ้ย
กลัวแบบยกขาไม่ขึ้นนะ
เป็นไรหรอก
โอ้ยแกก็ไม่ได้วันนี้บอกไปนอนไปนอนอยู่
แกไม่ได้ก็เขียนผมลงสระรถ
เหรอ
จะเกหรือเปล่าไม่รู้ถ้าพูดเนี่ย
เออ
กลัวกลัวกลัวจะไม่แก่พูดไม่กลัวจะไม่แก่ละ
อาจจะอยู่ที่แก
เดี๋ยวจะปุยในปุยผมกินนี่
ใจเย็นใจเย็นเอาหนาใจเย็นใจเย็น
ต้องพกปืนก่อนไม่ไหวแล้ว
ล่าสุดจะไม่มีใครแก่
ปืนอะไรเขาจะตรวจสอบ
หาปืนทีไม่ไหวแล้ว
อันนี้จะให้ผมถือไว้นี่บอก
ตอนนอนเลย
ผมมานอนลงแล้วกัน น่าจะไม่ไหวนะ
ลุงเอาปืนกันครับเอาปืนกันครับปืนนะพกปืนก่อนไม่ไหวเขาพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
รู้แล้วรู้แล้ว
นี่ลุงพกปืนนะครับ
ตัดเหล็กดีกว่ามาคุณเอาลูก
นี่ลุงอ่ะ
เหรอ
นี่
เอาลงนะสรุป
ต้อง
เอาเหล็กเอาเหล็กทาบบ่
เอาลงก่อนเดี๋ยวทาบก่อน
ครับผม
ล่าสุดนึกออกแล้วว่าต้องมีประตู
นะ
ไม่เป็นไรแล้วก็อิสามัน เราทำได้หมดเลย
เนี่ยใส่ประตูด้านข้างออกไปฝั่งนู้นเนาะ
นี่ในสี่ประตู
ตัด
ดีดีเอาไว้สูงไปไม่ดีแหละมันจะต้องต้องมีอะไร
ก็เดี๋ยวดูก่อนเนาะ
กันงู
เข้ามา
ว่าจะแก้อะไรยังไงกับเรื่องประตูนะครับ
เออ
ตอนนี้กำลังเครียดอยู่จะติดตั้งยังไง
หาเหล็กก่อน
มัดเอาเลยไหมระบบมัดไหม เอาลวดมัดเอา
ผมสิเจาะ
เออ
เหลาเล็กตัวนั้นเลยเจาะทะลุเลย
เออ
เจาะทะลุจากเสานี้
โอเคนะคลิปนี้ก็
มานี่เลย ตอกทะลุเลย
ลืมติดตั้งประตูนะครับผมก็สวัสดีครับ
เดี๋ยวทำริม นี่มีเหล็กนี่อืม
ทำรีบเนาะ โอ้โชคดีไม่ใช่ตรงที่เราก่อนะ ตรงถ้าตรงเป็นตรงที่เราก่อเนี่ยโอ้เสียดายของไอ้สิ ก็ทุบออกประมาณ สองบล็อกเนาะ มันสองอัน สองบล็อกหรือว่าสองบล็อกครึ่งนี่แหละ นะ ก็เดี๋ยวติดตั้งประตูนะ เอฟ ซี เอาอย่างนั้นเลยบอก มีไอไอตัวตัวเจาะอยู่นะ
แบบ
มีตัวเจาะอยู่คุณจะเจาะเอาไหม
อันนี้กำลังหารูนะครับ
มาเดี๋ยวตัดก่อน
กันไกลป่ะ
เอากรรไกรตัดเหล็กบ่
เอาเอากรรไกรตัดเลยว่ะ
มีอยู่นะกรรไกร อ่ะสรุปก็เดี๋ยวทำหาวิธีการติดตั้งวงกบเนาะ ไม่รู้ว่าประตูปิดปิดเปิดออกนอกหรือในนะสิ ในบ่
เป็นผมผม เอาทั้งเข้าได้เอาออกในเอาออกก็ได้เข้าในก็ได้
เหรอประตูบ้านคุณอะ
อืม ใช่
ปิดเปิดในนอกได้หมด
ใช่
โอ้ ยอดเลยโอ้ไหลแน่นอนจริง มันมีด้วยเหรอ
มี
เหรอ
บานหนึ่งเข้าในบางหนึ่งออกนอก้
โอ เอาถ้างั้นก็ตามนั้นแหละ
ตามพักก่อนนะผมนะโอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
เนี่ยพี่เอก็ตัดเหล็กเนาะเพื่อที่จะใส่ในรูเสานะครับทุกท่าน
เหลาก่อนเหลา
เหลาให้แหลมเพื่อที่จะตอกเข้ามาในวงกบใช่ไหม เท่าที่ประเมินดูเนี่ย น่าจะเหลาเหล็กให้แหลมนะพี่แล้วก็แทงทะลุเสาเข้ามาหาวงกบเลยนะฮะ ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้น นี่ฮะหลังจากเหลาเหล็กแหลมแล้ว
ตัวก็ไม่จะส่งตัวร้อย
จะใช่เหมือนที่ผมพูดหรือเปล่านะฮะ ตอกทะลุเสาเข้าหาวงกบเลยบ่
ใช่ใช่
อ๋อ
ต่อจากนี้มาเลยปึ๊บเลย
จริงๆจริงๆด้วยนะสิ
โอ้โหใช้ได้
อืม
นี่แหละ ปึ๊บยึดเลย
สองสองรูพอดีเนาะ
เออ ทีนี้กำลังคิดว่าจะเปิดประตูเข้าในหรือออกนอก
อ่ะฮะ
อันนี้
ขึ้นบนเลย ข้างในแหละมันจัง
เข้าในเนาะมันจะงามเนาะ
อืม
ตรงข้างในก็จะไม่เปียกฝนเวลา
เออ
อืม
นั้นเนาะหรือยังไงไม่รู้นะ
ในในในดีในดี
แล้วแต่เจ้าของบ้านเลย
ในใน
เออ
เอาเลยไหมหรือยังไง เอาคิดไว้ก่อนไหม
ต้องทุบอิฐบล็อกออก
คิดไว้ก่อนก็ได้
ทุบกันก็ได้
เดี๋ยวระหว่างรอเดี๋ยวผมไปช่วยขนน้ำก่อนนะครับเอฟ
เออดีแล้ว
ซี ยืนยืนต่อกันดีกว่าเนาะ
เออใช่ใช่ เฮ้ย
เดี๋ยวหนูไม่ต้องหรอกมันหนักลูก
เนี่ย
มาหนูมายืนดูพ่อตรงนี้
อ่ะ
ไอฮอน
ไป
ถึงไหมถึงไหม
ไปถึงนี่ค่อยๆอยู่นี่
ตักน้ำขึ้นมาร่อนทรายนะครับ เอฟ ซี ช่วยระวังเหลี่ยมนะ
เรียบอันตราย
เอา
น้ำอุดมสมบูรณ์มากที่นี่
เอาแล้วเอาอะไรร่อนเลยทีนี้
หืม
น้ำขับรถจ้า
ได้ตัวร่อนหรือเปล่า
เออมันร่อนไม่ได้มัน
ยังเลย ตะแกรง
ไปยัง
น่าจะได้แล้วนะ
เดี๋ยว
หรือเปล่า
เนาะ
ร้องไห้นะ
ลองตักติดปลาช่อนขึ้นมานะ
เออพอแล้ว เดี๋ยว
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวไปเทน้ำเอายากป่าว
นั่น
หลับแล้วเนาะ
ใช่
เออ
เดี๋ยวช่วงบ่ายนี้เราก็จะผสมปูนแบบร่อนทรายแล้วเนาะ
ใช่มันมันเพราะว่า
เพราะว่าพี่บ่าวบอกว่ามันจะยากมันจะช้า
ติดแล้วมันเสียเวลาเสียรมณ์ไง
อ่าฮะ จากที่จับวางจับวางก็ต้อง
ใช่
ออกชะลออีกเนาะ นะครับแผนงานของพวกเราช่วงบ่าย
เดี๋ยวหา
เดี๋ยว ผสมปูน
อืม
นะด้านนู้นก็แข็งหมดแล้วสามารถขึ้นแถวสามได้เลย
ใช่ อืม
นะครับ ฝั่งนี้ก็
จับสายนะจะพูดเลยเดี๋ยวเอาเอาสปริงก่อน
ได้ ฝั่งนี้ก็จะติดตั้งวงกบประตู ซึ่งเมื่อกี้พี่เอกเผยแล้วนะว่าจะเปิดประตูเข้าด้านในเนาะ นะครับก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะที่ ทักท้วงนะครับแล้วก็ บอกนะผ่านทางคอมเมนต์เข้ามานะว่าไม่ใส่ประตูหลังบ้านเหรอนะ ก็เลยทำให้พี่เอกนึกขึ้นได้นะไป เข็นประตูมาเมื่อกี้แล้วก็เอาอิฐออกสองก้อนนะครับตรงนั้น นี่ก็เรียบร้อย โอเคครับผม คลิปนี้ขออนุญาตอัปเดตไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ